โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม GODOATPRO นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปแจกเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ จะมาทำคลิปแจกเพชรเหมือนตามหน้าปกเลยนะครับ เป็นแจกเพชรประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูในคลิปกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วกดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ใครไม่กดจะหมดสิทธิ์นะครับ ผมดูได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูเพชรที่ผมจะแจกเลยเลยนะครับ ก็เป็นเพชรอยู่ที่ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็เป็น หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับ ผมแจก สาม รางวัลนะครับ รางวัลละ หนึ่ง คนเท่านั้นนะครับ ใครอยากได้เพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรไปฟรีๆนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ กดแชร์กดติดตามนะครับ ใครไม่ทำนะครับ จะหมดสิทธิ์ทันทีนะครับ กติกามีทันทีนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ และคอมเมนต์ UID เกม เหตุผลที่อยากได้นะครับ และชื่อเฟซของตัวเองมานะครับ เป็นเงิน สามร้อยสี่สิบเก้า บาท หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ผมแจก สาม รางวัล คนละ หนึ่ง รางวัลนะครับ และนี่นะครับก็เป็นเขาลดลดมาเหลือแค่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ เป็นเงินไทยก็ สามสิบสาม สามสิบสาม บาทนะครับคนดู ผมสุ่มไปแล้วนะครับ ดีนะครับ ผมสุ่มไปผมก็ได้ เอ็ม แปด เช่ามาสิบกว่าวันนะ อืมเฟี้ยวปะล่ะ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ผมก็จะมาดูตรงนี้นะครับ ตรงร้านค้านะครับ มีของใหม่มานะครับ นี่นะครับ ยืดไอเทมถล่มโลกนะครับ top up นะครับ เป็นสเก็ตนะครับ เติมครบ เก้าสิบเก้า เพชรจะได้สเก็ตไปฟรีๆหนึ่งอันนะครับ เติมครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ โดยไม่ต้องใช้เพชรนะครับ ได้ skin หมาไปหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เป็นกล่องดวงใจนะครับ เป็น เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ แล้วก็แล้วก็เป็นท่องโลกสีครามตามหาไอเทมนะครับ ล็อกวิกฤตคนคลั่งนะครับ นี่ครับชุดมาลองของแก๊งก็เปิดขายนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูของใหม่กันเลยนะครับ เป็น skin ปืนนะครับคุณดู อันนี้ผมอันนี้ก็ได้ฟรีนะครับ นี่นะครับ skin ปืน skin ปืนเนี่ย skin ปืนระดับตำนานนะครับ skin ปืน เอ เค นะครับ เป็น เอ เค damage สองนะครับ ลบระยะหนึ่งความเร็ว reload ความเร็ว reload บวกไปหนึ่งนะครับ กล่องละหกสิบเพชรนะครับ ในหนึ่งกล่องมีสเปซถาวรนะครับ ถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้นะครับ เอ เค ถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับ กล่องละหกสิบเพชรนะครับ ผมแจกสิบกล่องนะครับสามรางวัลนะครับ คนละสิบกล่องนะครับ ใครอยากได้ก็กดไลค์คลิปนี้นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คอมเมนต์ UID เกมและชื่อเฟซนะครับ ใครไม่ทำตามถือว่าหมดสิทธิ์นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมาแจกเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับ